ท้องผูกจนเสียชีวิต สาว 16 อั้นเก็บนาน 2 เดือน ไม่มีใครคาดคิดว่าอาการท้องผูกจะมีผลต่อชีวิตได้ แต่ Emily Titterington วัย 16 ปี เสียชีวิตจากอาการหัวใจวาย ซึ่งเกิดจากอาการท้องผูก หลังจากเธอไม่ถ่ายมานาน 2 เดือน เอมิลี่เป็นออทิสติกและหวาดกลัวการเข้าห้องน้ำ ซึ่งเป็นอาการที่ทางแพทย์เรียกว่า stool withholding ซึ่งเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยในเด็กเล็กๆ แต่การปฏิเสธที่จะถ่ายอุจจาระจะยิ่งทำให้อาการแย่ลง คุณแม่ของเอมิลี่ได้พยายามขอให้ลูกสาวไปพบแพทย์แต่ไม่เป็นผล หน่วยฉุกเฉินได้ถูกเรียกตัวไปที่บ้านของเธอ2 ครั้งในคืนที่เอมิลี่เสียชีวิต ครั้งแรกเนื่องจากเอมิลี่บ่นว่าปวดระหว่างสะบักหลัง แต่เธอไม่ให้หน่วยฉุกเฉินตรวจเช็คร่างกายให้ เมื่อหน่วยฉุกเฉินกลับไปพบเธออีกครั้ง พวกเขาก็ได้พบเอมิลี่ในสภาพล้มทรุดลงกับพื้น พวกเขาได้รีบนำเธอส่งโรงพยาบาล แต่แพทย์ไม่สามารถช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ได้ทัน เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพเผยว่าไม่เคยเห็นสภาพรุนแรงขนาดนี้มาก่อน ซี่โครงของเอมิลี่ได้ขยายตัวเนื่องจากเกิดแรงดันภายในช่องท้องเป็นเวลานาน และลำไส้ใหญ่ของเธอก็ได้พองตัวจนอวัยวะภายในหลายส่วนเคลื่อนย้ายออกจากที่ทำให้หัวใจของเธอต้องทำงานหนัก แพทย์กล่าวว่าอาจจะช่วยชีวิตเอมิลี่ไว้ได้ หากว่าเธอได้รับความช่วยเหลือจากจิตแพทย์ ตอนที่อาการเหล่านี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ว่าแต่วันนี้คุณเข้าห้องน้ำกันหรือยัง อย่าอั้นนะ เป็นห่วงค่ะ